การเตรียมตัว ก็เรื่องแรกเลยคอนเซปต์ผมคือรู้จริง รู้จริงก็คือเรื่องของสี่วิชานี่แหละสี่วิชาเนี่ยเหมือนเป็นอริยสัจสี่ในแอมเวย์เลยนะ <laughs> เราต้องรู้จริงเรื่องนี้ครับก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ต่อมาต้องรักจริงด้วย ต้องรักและหวังดีต่อผู้คนคือคิดให้ไม่คิดเอาเนาะไม่หวังผลนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีความคาดหวังอะไรบางอย่างมากจนเกินไปนะครับ การตอบข้อโต้แย้งของเราเนี่ย มันจะไม่นุ่มนวลนะไอ้ตรงนี้นะครับใช้หลักพรหมวิหารสี่ได้เลย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็คืออยากเขาเป็นสุขแล้วไปเจอคนที่แบบเฮ้ยเราอยากเปิดโอกาสเห็นเขาเป็นทุกข์ก็มีกรุณาแล้วมุทิตาถ้าเกิดเอ้ยเขาประสบความสำเร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราก็ดีใจเขาด้วยนะครับ แล้วก็คนที่เราไปให้ไปช่วยเหลือไปสนับสนุนหวังดีทุกอย่างนะครับ แต่เขาไม่ response ใช่ไหม <laughs> ไม่ตอบรับอะไรเนี่ยเราก็วางอุเบกขา นี่ ดังนั้นนะครับ รักจริงคือชี้ไปที่พรหมวิหารสี่เลยต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับทำจริงก็ชี้ไปที่ 20M 20 ABO เลยครับ วันนี้ถ้าใครทำจริงนะ แต่ฟอนต์ 20M 20 ABO ยังไม่ครบนะครับ ยังถือว่าไม่ทำจริง อันนี้ก็โฟกัสตรงนี้เลย ที่ก็คือว่าต้องเชื่อ 100% ในสินค้าในบริษัทและที่สำคัญต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้ ครับถ้าเตรียมตัวเองได้อย่างนี้นะครับ การตอบข้อโต้แย้งง่ายแล้ว